ก็ยังพูดเหมือนเดิมลูกพูดว่าอะไรคะพูดว่าชีวิตเราไม่ได้ขึ้นกับกรรมเก่าเว้ยมันคือเรื่องของกรรมปัจจุบันมันคือสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมข้อมูลอะไรลงไปใน เนี่ยมันยิ่งกว่า CPU มันยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกใบนี้อีกสมองจิตวิญญาณจิตตัวคิดจิตตัวนึกจิตตัวสร้างเนี่ยความคิดของเราเนี่ย ระบบข้อมูลทั้งหมดมันใส่เข้าไปเนี่ย ฝังทั้งเป็นเสียงฝังทั้งเป็นรูปฝังทั้งเป็นภาพฝังทั้งเป็นสภาวะไอตัวจิตใต้สำนึกที่มันเก็บกักชุดข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยโอ้มันทรงพลังมากบวกกับสมองอัจฉริยะของพวกเราที่ทำงานร่วมกันระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกโอ้โหลูกคะ ในชีวิตของเราเป็นเรื่องราวของการโปรแกรมทั้งหมดทั้งเส้น